โอเคครับก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมา เอ่อบอกสามสิ่งนะครับ ที่หลายคนยังไม่รู้ที่เล่น Minecraft อยู่นะครับ หลายคนยังไม่รู้วิธีนี้นะครับ มาไปดูวิธีแรกกันเลย อันนี้ผมทำเป็น อี พี เนาะ เดี๋ยวผมขอปรับมุมมองก่อน โอเค เอออันดับแรก เออ ให้ทำการแบบ ถ้าฆ่ามังกรไปแล้วอ่ะ ถ้าฆ่ามังกรในตัวนี้ไปแล้วอ่ะ แล้วอยากให้มันเกิดมาใหม่อ่ะ แล้วมันอยู่บนโลกเนี้ย ให้มันอยู่บนโลกเนี้ย แล้วให้มันเกิดมาใหม่อ่ะ ทำตามนี้เลยนะครับ อันดับแรกผมขอฆ่ามันก่อนนะครับ เดี๋ยวทุบที่เพิ่ม ที่เพิ่มเลือดมันออกก่อน ไม่โดนได้ไงวะ ระดับฝีมือเลยนะเนี่ย ยิงระดับฝีมือ เฮ้ยไม่โดนวะ เหลือสองอันนี้ อ่ะเรามันลงพื้นมา จะยิงให้ร่วงเลย มันยิงบนอากาศได้เปล่าวะ มันยิงโคตรยากอะ เอ้ยไม่โดนได้ไงวะ เอ้ยมันลงมาแล้ว เอ้า ลงมาแป๊บเดียวเฉยดิ อือหือ เสียง เสียงมังกรแม่งโคตรอะ อันนี้เป็นธนูติดไฟนะครับ เฮ้ยไม่โดนได้ไงวะ เฮ้ยโดนละ <laughs> โดนหนึ่งดอกมั้ง ความจริงผมก็มีคำสั่งฆ่ามันนั่นแหละ แต่พอผมใช้คำสั่งกลัวทุกคนไม่เชื่อไง แต่ผมเออเลยต้องทำแบบเนี้ย ไปฆ่าทีเลย โอ้ยตายไปแล้ว เรียบร้อยแตก อือหือเสียงดัง เดี๋ยวถอยกัน โอเคนะครับ อ่ะ มันเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ เอิ่ม จะพูดว่าไงดีอะ ถ้าทุกคนอะอยากต่อสู้กับมันต่ออะ ให้ทำตามนี้นะครับ ให้เอา Ender ไม่ใช่ Ender โฟ ดิ อันเนี้ยคืออะไรอะ ไม่รู้เหมือนกัน มันคืออันเนี้ย เนี่ย เอามา แล้วก็วางบล็อกที่สามของ ไอเนี้ย เบดล็อกเนาะ เว้ย น้ำยาจะหมด นี่วางอันที่สามอันนี้ แล้วก็วางอันที่สาม เอ้ยวางอันที่สอง เออ กึ่งกลางอะ เอาง่ายๆนะ กึ่งกลางของสามบล็อกเนี้ย เออ ไปทุบมันทิ้งทำไมวะ ใส่มันก่อน ตอนนี้ก็วางเหมือนเดิมนะ อันที่สอง อันที่สองแบบนี้เนาะ มันก็จะได้แบบนี้ มันจะมีไอ้แสงแสงพุ่งออกมาแบบนี้เนาะ นี่ มันก็จะเติมไอ้ตรงนี้ให้นะ เติมไอ้เนี่ย เนี่ย มันก็จะเติมให้นะครับ นี่ มันก็จะกำลังเติมให้นะครับ เนี่ย มันก็จะเกิดมาแล้วนะครับ มันก็เหมือนแบบ เออ กำเนิดน่ะ กำเนิด Ender Dragon ใหม่เนาะ อ่าถ้าใครแบบไม่อยากต่อสู้แบบอยากให้มันตายเลยนะครับ ก็ให้พิมพ์คำสั่งตามนี้นะครับ K I L L เป็นวรรค at E แล้วก็กดไปเลย ตูม แตก แตกคาที่เลย <laughs> แล้วก็กลับบ้านกันนะครับ นี่กลับบ้าน กลับบ้าน มา ตัด ผมตัดตอนมาที่กลับบ้านเสร็จแล้วเนาะผมตัดไอตอนที่มันมีแบบรูปนั้นขึ้นอะ โลโก้ Minecraft ขึ้น ผมตัดออกแล้วนะครับ เออ เพื่อให้คลิปมันไม่ยาวเนาะ เอาเอานี้ทิ้งไปก่อน อันที่สองเนาะ เป็นเกี่ยวกับทราย แบบมันไว้แกล้งเพื่อนเนาะนี่ บล็อกเพชร เอาของที่มีค่าเนี่ย เอาเป็นท็อตมาด้วย อุ้ย เอาทรายมาด้วย ทรายทรายทราย ให้ตั้งมาสูงๆนะ ไม่ต้องสูงมากเนาะ สูงแบบพอดีพอดี ประมาณนี้ก็พอดีอยู่ กี่บล็อกก็ได้เนาะ แต่แต่ให้มันไม่สูงเกินไปอะ นี่แล้วก็ให้ทำการ เออเอาเพชรวางไว้หนึ่ง เอาเอาบล็อกอะไรก็ได้นั่นแหละ แต่ผมจะยกตัวอย่างเป็นบล็อกเพชรเนาะ เพื่อนจะได้เห็นว่ามันมีค่าไง เพื่อนพอจะ เพื่อนพอ <laughs> พอพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะ พอเพื่อนเห็นเพชรมีค่าเพื่อนก็ต้องขุดใช่ไหมครับ ให้ทำการตามนี้ เอาทรายวางไว้ แล้วก็นี่ นี่ แล้วก็นี่ครับ แล้วก็ทรายวางไว้อีกนะครับ แล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ นี่ แล้วก็เอาทรายวางไว้ แล้วก็วางไว้ ทรายวางไว้ แล้วก็วางไว้ แบบนี้เนาะ แล้วก็ทรายวางไว้อีกนะ ไม่ใช่เอาทรายดิ เมื่อกี้ผมพูดผิดนะครับ ต้องเอาท็อตอะวางไว้ อือไม่ใช่เอาทราย โอ้ สมอง สมองเบลอ แล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะ โอ้ยฝนตก ฝนตกอีกแล้ว ไม่ต้องตกด้วย มาตกอะไรตอนอัดคลิปวะเนี่ย เนี่ยสักประมาณนี้ก็ได้แล้วนะเนี่ย นี่ลืมวางตรงนี้ นี่ สักประมาณนี้ก็น่าจะได้แล้วนะ เนี่ย เออพอพอเพื่อนเดินมาแบบเนี้ย สมมติเพื่อนเล่นเอาชีวิตรอดอยู่อะแล้วทำแบบนี้แกล้งเพื่อนอะ ถ้าสมมติเพื่อนไม่รู้นะ ว่าไอ้ข้างบนนี้คืออะไรอะ ว่าข้างบนนั้นมันคืออะไรอะสมมติเพื่อนไม่รู้เนาะ แบบ เพื่อนเพื่อนก็เห็นแค่เป็นทรายอะทรายแล้วมีท็อตเฉยๆอะ เพื่อนก็คิดว่าแบบมันไม่มีอะไรไง พอเพื่อนเดินมาแล้วก็เอา pickaxe ทุบ ตูมทรายมันก็จะหล่นมาทับแบบนี้เนาะ แล้วก็ขยับไปไหนไม่ได้เลย แต่ถ้าทุบบล็อกมันก็ได้นะ แต่นี้ผมบินเอาเนาะ <laughs> เพราะว่าผม game mode อยู่ มีอยู่ทางเดียวที่เพื่อนจะรอดอะต้องทุบนะครับ ถ้าไม่ทุบมันก็จะอยู่ในเนี้ย อยู่ในนี้แล้วก็จะขาดอากาศหายใจด้วยนะครับ ก็ทำให้ตายเนาะ อย่างต่อไปนะครับ อย่างที่สามอย่างสุดท้ายแล้วเนาะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อ่า อย่างที่สาม เอาบล็อกอะไรก็ได้มาหนึ่งบล็อกเนาะ แล้วก็เอา ไหนวะ red redstone เนาะ redstone torch แล้วก็ redstone ด้วยนะ อืม แล้วก็เอาอะไรดี ทุกคนไม่ต้องเตรียมตามผมก็ได้เนาะ แต่ไอ้สามอย่างเนี้ย อันนี้ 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 ต้องเตรียมตามผมนะครับ อันนี้ แต่อันนี้ไม่ต้องเตรียมตามผมก็ได้ครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังอีกทีนึงนะครับ นี่ทำแบบนี้ครับ ทำบล็อกเพชร บล็อกอะไรก็ได้ครับ วางไว้สองอันนะครับ เว้นวรรคหนึ่งช่องเนาะ แล้วก็ redstone torch วางไว้ แล้วก็มาอีกด้านหนึ่งครับ วางไว้ วางไว้ เอา redstone นะครับ วาง วาง เนี่ยมันก็จะเป็นกระพริบกระพริบแบบนี้เนาะ ถ้าพูดผิดก็ขออภัยด้วยเนาะ เอ้ไอตอนนั้นที่บอกที่ผมบอกว่า เอาบล็อกเพชร เอ้ยไม่ใช่ เอานี้ อันนี้ อันนี้ตามผมเนี่ย อันนี้ผมพูดผิดเนาะ เออที่นี่จริงแล้วเนาะ เออสองอย่างเนี้ยสำคัญสุด แต่บล็อกเนี้ยเป็นบล็อกอะไรก็ได้เนาะ อืม อันไหนที่ผมพูดผิดก็เดี๋ยวผมจะมาแก้ให้เนาะ ถ้าทำการวางไว้แบบนี้ครับ ก่อนที่จะวางไออันบนเนี้ยบองบนบล็อกเพชรเนี่ย มันก็จะเป็นกระพริบแบบนี้ใช่ไหมครับ ให้เราทำการทุบไปหนึ่งอันนะครับ แล้วก็ลากลงมา อืม สมมติ โอ้ไม่ใช่ อีกฝั่งหนึ่ง ผมขอปรับให้เช้าก่อน ตอนนี้เช้ายังไม่รู้ ปรับไปก่อนนะ เอาบล็อกขึ้นมาอีกอันหนึ่ง แล้วก็วางไป แล้วก็ใส่น้ำไปนะครับ สมมุติเนาะ สมมติผมใส่น้ำไป แล้วก็วาง redstone ไป ปุ่ม มันก็จะกลายเป็นแบบนี้ครับ นะครับ มันเป็นวงจรไฟกระพริบเนาะ อันนี้ แล้วก็ทำให้น้ำเป็นแบบนี้เนาะ ดูครับ <laughs> สมมติผมไม่เอาเป็น สมมติผมไม่เอาเป็นไออันนี้ ผมจะเป็นอันนี้ก็ได้นะครับ มาทุบก่อน มันจะเป็นนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็วางไป นี่ครับ มันจะทำเป็นอันนี้ก็ได้เนาะ นี่ อืม อะไรอีกอะ เดี๋ยวผมไว้ต่อ อี พี สองแล้วกันเนาะ ส่วนคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปมันยาวเนาะ